ไปที่คุณบุตรดีนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณบุตรดีคะ
สวัสดีค่ะ
คุณบุตรดีอายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่
คุณ
60ค่ะ
อ๋อ 60 ยังไม
60 ปี
60 ปีเมื่อ่ธันวาเนี่ยค่ะ
ถามเรื่องอะไร
คือจะขอความช่วยเหลือ เรื่องหลานนะคะ
เป็นยังไงครับ
คือฉันมีหลาน ซึ่งพ่อเขาเพิ่งเสียไป
หลานอายุเท่าไหร่หลานอายุเท่าไหร่ครับ
โควิดเลย หลาน คนโตอายุยังไม่ถึง17เมษายน17ค่ะ เป็นผู้หญิงนะคะ
หญิง17
แล้วก็มีผู้ชาย2คนฝาแฝด16และทีนี้ก็มี
16
ผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งรองลงมาแล้วก็มีคนเล็กอีก11ขวบ
ทั้งหมดกี่คนนะเนี่ย
ซึ่งพ่อเขาทั้งหมด 5 คนค่ะ5คน
ทั้งหมดกี่คน ฮะเดี๋ยวนะ
ห้าคน
เดี๋ยวนะเอาคนเล็กสุดอายุเท่าไหร่คนเล็กสุดอายุเท่าไหร่
ค่ะ คนเล็กสุดอายุ11ค่ะ
11หญิงหรือชาย
ผู้ชายค่ะ
ชาย 11แล้วก็ขึ้นมาก็เป็นผู้หญิงอายุเท่าไหร่คนหญิงอะ
11 ชาย
โอ้อันนี้ฉัน ก็ลืมไปนะคะแต่ว่าเป็นก็ประมาณ12หรือ13เนี่ยค่ะแล้วก็
12 12 13เป็นผู้หญิงนะเข้าใจ
แล้วก็
แล้วฝาแฝด
ฝาแฝดที่ 16ค่ะผู้ชาย
ผู้ชายทั้งคู่แล้วก็พี่คนโตนี่ครอบครัวเดียวกันหมดเลยเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
รวมแล้วกี่คนนะฝน
ห้าคน
รวม 5คนค่ะค่ะ
ห้าคน ทีนี้พ่อเขาป่วยโควิดเสียชีวิตเหรอ
ห้าคน
ใช่ค่ะ
อ
พ่อป่วยโควิดเสียชี
ป่วยโควิด
ื
วิต
แต่ที่
ม
แล้วแม่เขาล่ะ
ว่า โทษ
ยายตอบตามผมถามก่อนครับนี่เป็นย่าของหลานใช่ไหมย่าของหลานใช่ไหม
ค่ะ
เป็นคุณย่า
ใช่ค่ะ
โอเคย่าตอบตอนนี้ผมถามก่อนนะแล้วผมให้พูดต่อนะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อซักว่าโอเคมีหลานทั้งหมด
ห้าคน
5 คนนะครับ
120ลูก
พ่อเสียชีวิตจากโควิดนะครับแล้วแม่เขาล่ะ
120 ค่ะ แม่เขาอยู่ค่ะแต่ว่าเขาไม่มีงานทำประจำเขาเหมือนผู้หญิงกลางคืนนะคะ
คือเลี้ยงลูกไหมคะแม่เขาเลี้ยงไหมคะ
ฮัลโหล
เอาแล้วใครมาโหลเนี่ยใครนี่แม่หรือเปล่าใครโหล
ฉันค่ะฉันเป็นย่าค่ะ
ยา
แล้วแม่เข้ามาเลี้ยงดูบ้างไหมคะ
เออ
ฮัลโหล
เด็กอยู่กับใครเด็กอยู่กับใคร
ค่ะ ตอนนี้เด็กอยู่กับแม่เขาค่ะแต่ว่าเหมือนกับว่าเช่าห้องให้อยู่ เช่าห้องให้อยู่
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ตลิ่งชันค่ะเช่าห้องให้อยู่ตลิ่งชัน
แล้ว
อืม
ยายมีบ้านของตัวเองไหมยายบุตรดีเนี่ย
ใช่ค่ะมีบ้านฉันอยู่กับลูกสาวคือจริงๆอ่ะฉันมีบ้านให้เขาอยู่แต่ว่า คือเขาไม่เหมือนใครไงคะทีนี้เขาก็เลยพากันออกไปอยู่ข้างนอก แต่ฉันจะรับ จะเล่าไหมคะหรือว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราไม่ลึกขนาดนั้นนะเนาะแต่ว่าเอาละทีนี้
ขอถาม
คุณย่าจะให้ช่วยเด็กทั้งห้าคนนี้อย่างไรไหนพูดสิครับ
คือตอนนี้นะคะเอาตรงๆเลยคือแม่เขาอ่ะเช่าห้องให้ลูกอยู่แต่ว่าประมาณว่าไม่ได้เลี้ยงแบบคือกินข้าวอะไรอย่างนี้บางทีวันเด็กๆกินข้าวมื้อเดียวบางทีก็แม่ก็ไม่
อืม
อืม
กลับมาเลย3-4 วันแล้วเด็กๆก็
อื
โอ
ไม่มีที่จะ
ม
้
ไปท่านจะมาหาเราเขาก็ไม่ให้มา แต่คือถ้ามาหาเราอย่างเงี้ยก็คือมาขอตังค์ถ้าเราให้ตังค์ไปก็โอเค
ค่ะ
ก็ดีแต่ถ้าเราไม่ให้ตังค์เขาก็จะด่าหลานใช่เขาก็จะไม่ให้หลานมาหาเราซึ่งหลานก็ไม่มีที่จะไปซึ่งบางทีเนี่ยค่ะ
ก็ไม่ให้มา
เขาจะเอาผู้ชายมาห้องมานอนที่แบบห้องที่เขาเช่าไว้ให้ลูกเขานะคะ
อืม
ซึ่งเด็กๆมันก็โตแล้วมันก็แบบมันก็ไม่ไหวและช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมันไม่ไหวสำหรับเด็กแล้วเด็กเขาก็เลยต้องมาหาฉัน
อืม
ซึ่งตอนแรกฉันก็คิดว่าโอเคตอนนั้นก็มีคนช่วยเหลือมาอะไรเงี้ยก็คือน้องๆเขาก็ถามว่าพี่เป็นยังไงมั่งเราก็บอกว่าพี่มันไม่อยู่แล้วเราก็ต้องดูแลหลานถูกไหมคะ แต่มีอยู่ช่วงนึงเขาหายไปเราก็เลยบอกเขาว่าบอกกับลูกๆว่า
อืม
ช่วงนี้เขาคงดีขึ้นนะลูกเพราะว่าก็คือได้เงินได้อะไรมาอยู่แล้วก็บอกอย่างนี้ใช่ไหมคะเด็กๆเขาก็เราก็ไม่ได้เป็นห่วงหลานแต่นะ2 เดือน
อืม
2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหลานเขาไม่ไหวเขาแอบมาหาฉัน
อืม
ซึ่งไม่ให้แม่เขารู้เขาก็เล่าให้ฟังว่า
เอาอย่างนี้ครับ คุณย่าคุณย่า
อย่างไอ้คนเล็กค่ะ
คุณย่า คุณย่าบุตรดี
ค่ะค่ะ
เออ ช้าๆใจเย็นๆนะใจเย็นๆช้าๆนิ่งๆเนาะ
ใช่ก็คือค่ะ
เออเดี๋ยวนะ
อืม
ก็คือเด็ก
เดี๋ยว
เนี่ยเขาก็แอบมาหาฉัน
เอาละ อ่าย่าย่าย่า
แอบมาหาประถม จ้าจ้า
ย่า ย่าย่าฟังก่อนนะอย่าเพิ่งพูดนะเดี๋ยวผมถามแล้วตอบผมสั้นๆถามแล้วตอบสั้นๆนะจะได้ไปเร็วขึ้นนะครับจะได้รู้ความต้องการทีนี้ผมถามย่าตอบผมนะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวย่าเองเนี่ยมีความสามารถจะเลี้ยงหลานให้ดีได้ไหมให้หลานมาอยู่ด้วยได้ไหมตอบตรงนี้ว่าได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมถ้าพ่อ
ฮัลโหลฮัลโหลเนาะ
ถ้า
ครับ
เดี๋ยวท่านอุเทนเข้าสายมาด้วยนะท่านอุเทนครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวท่านอุเทนฟังแป๊บหนึ่งนะท่านนะ
ครับ
คุณยายอายุ60 ปี นะครับพ่อของเด็กเสียชีวิตจากโควิดนะครับแม่ของเด็กก็ฟังดูก็มาอยู่ในวิสัยที่จะเลี้ยงลูกตัวเองได้ทั้ง5คน
ครับ ครับ
เด็กคนโต17คนรองลงมาเป็นฝาแฝดเด็กชายทั้งคู่นะครับอายุ16แล้วก็มีหญิงอีก12-13
ครับ
ปีคนหนึ่งแล้วก็คนเล็กสุดเด็กชายก็11 ปี ทีนี้ก็อยู่ในห้องเช่าที่แม่เช่าไว้ส่วนตัวแม่เองนั้นก็ มีไปข้องแวะกับผู้ชาย นะครับจะเรียกว่าหลายคนน่ะหลายคนน่ะเนาะ
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เด็กก็อยู่กันด้วยความยากลำบากอดมื้ออิ่มมื้อนะครับ
ครับ
ย่าก็จะเอาหลานมาเลี้ยงดู แม่เขาก็ไม่ให้มา
ครับ
ถ้ามาหาย่าก็มาขอตังค์อย่างนี้ได้แต่จะมาอยู่กับย่าไม่ได้แม่เขาไม่ให้มา
อืม
ครับ
นะครับก็จะด่าว่าเด็กใช่ไหมคุณย่าอย่างนั้นถูกต้องไหม
ตีด้วยค่ะทุบตี
ตีด้วย ถูกต้องนะที่พูดมานี่ถูกต้องไหมครับ
อืม
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องตามที่เล่านะครับทีนี้ผมถามตรงนี้เพิ่ม คิดว่าใช่หรือไม่แล้วกันนะ ก็คือว่าการที่แม่เด็กเนี่ยคือยอมให้มาขอตังค์นี้ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าจะให้เด็กลูกหลานจะมาอยู่กับย่าไม่ยอมเนี่ยอันนี้คือวิธีการที่เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งพูดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือ
นี่คือวิธีการที่ตัวแม่เนี่ยบีบบังคับเพื่อให้ไปเอาเงินมาอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
ค่ะ
อืม
คือถ้าเขามาอยู่กับย่าเสียเนี่ยเด็กก็จะได้ไม่ต้องขอเงินมาไงเขาได้เงินจากเด็กหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะคือ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ คือเขาจะประมาณว่า เขาไม่ให้มาอยู่กับเราเพราะว่ามาเอากับเราได้แต่ว่าถ้าแอบมากินมาอะไรอย่างเงี้ย แอบมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะแต่ว่าถ้ามาหาเราก็คืออย่างเขาจะเอาตังค์เขาก็จะมาโกหกเราว่าไม่สบาย
ทำไมอ่ะ
อืม
อะไรพวกนี้ค่ะก็คือให้เงินไปอย่างสมมติว่า
นี่ไง คือถ้าเด็กมาอยู่กับย่าเสียเนี่ยเขาก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ประโยชน์จากตรงนี้
ใช
ใช่ไหม
่
ใช่ค่ะเขาไม่ให้เลย
เขาถ้าเด็กมาเนี่ยเด็กได้เงิน
เอา
ซึ่งเขา
ย่าไปเนี่ยเขาอาจจะได้จาก
ง่ายๆว่าดึงเด็กเป็นตัวประกันนะเนาะ
ตรงๆ
ใช่เหมือนตัวเด็กเป็นตัวประกันน่ะใช่ใช่ใช่
เออ
ครับ
ผลพูดถูกเลยเนาะ
ก็คือตัวตอนนี้นะคะมันมีปัญหาอยู่ว่า
เป็นเครื่องมือเนาะ
คือเขาจะเป็นอย่างเงี้ยคือเขาจะเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วแต่ตอนนั้น
ใช่
อืม
ลูกชายยังอยู่ใช่ไหมคะลูกชายอยู่เราก็คิดว่าไม่เป็นไรเราก็พอ
อืม ค่ะ
support ตรงนี้ลูกชายเขาก็จะบอกว่าแม่ทำเพื่อหลานเราก็โอเค
อืม
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเขากลายเป็นว่าเขาอยากไปไหนทีเป็นอาทิตย์
อืม
5-6 วันบางทีโทรมาม่าหนูยังไม่มีข้าวกินเลยเราก็ต้องบอกหนูว่ามาเอาข้าวนะอะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งมาตอนที่เขาไม่รู้
คุณย่า คุณย่าครับ
ค่ะ
เด็กเรียนหนังสือไหมเนี่ย
ตรงๆค่ะตอนนี้ ก็ไม่ได้เรียนคนที่11ที่ออกมาไม่ได้เรียนเลย แล้วก็อีกคนที
อืม
อืม
่โตคู่แฝดเนี่ยก็ไปมั่งไม่ไปมั่งเช่นเงินไม่มีไป รองเท้านักเรียนไม่มีพวกมีคนครูเขาก็
อืม
support มาแต่เขาจะอ้างว่าเขาเป็นคนซื้อเขาต้องมาเอาเงินกับเราซึ่งมาขอเงินเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้นะคะพูดตรงๆเลยว่าวันพรุ่งนี้
ทีนี้ ทีนี้
หลานสาวคนโต
คุณย่า
ฮัลโหลค่ะ
คุณย่าครับเข้าคำถามนะทีนี้ตอบคำถามนะตอบสั้นๆนะไม่เล่าแล้วเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คำถามคุณย่าโทรมาเนี้ยต้องการให้ช่วยอะไรครับ
อยากจะช่วยขอความช่วยเหลือว่าให้พูดกับแม่เขาถ้าเกิดว่าเขาไม่อยู่จริงๆอ่ะขอไม่ให้เขาเอาผู้ชายเข้าห้องฉันยอมที่จะเช่าห้องให้หลานฉันอยู่เองซึ่งเขาบอกเขาอยู่ได้ขึ้นมาปรึกษากันแล้วเขาบอกถึงแม่เขาไม่มาอยู่กับเขาเขาก็อยู่ได้เพราะว่าเขาโตแล้วแต่เขาขอว่า
อืม อืม คุณย่าครับ
ค่ะ
คุณย่าสามารถเลี้ยงหลานทั้งห้าคนนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขออำนาจปกครองขออำนาจปกครองจากแม่มาเท่านั้นใช่หรือไม่ครับหรือแม่อนุญาตเท่านั้นใช่หรือเปล่าครับ
ตรง ใช่ค่ะแต่เขาไม่ยอมอ่ะเขาไม่ยอมเขาไม่รับรู้เลยพี่น้องคุยไม่ได้คุยเสร็จเขาจะไปอาละวาด
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไม่เป็นไร ย่าใจเย็นๆใจเย็นผมถามย่าตอบที่ผมถามก่อนที่เหลือนี่จะทำยังไงนี่กำลังหาทางอยู่นะก็คือว่าย่าสามารถเลี้ยงหลานทั้ง5
ค่ะ
คนนี้ได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
มีที่อยู่มีที่กินให้ลูกให้หลานเรียนหนังสือได้ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะตรงนี้ทำได้หมด
ติดปัญหาที่แม่เขาไม่ยอมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคแค่นี้จบก่อนนะจบก่อนนะไม่ต้องพูดนะ
ค่ะ
คุณผอ.อุเทนครับ
ครับครับ
มีช่องทางไหนพม.ที่จะช่วยเหลือตรงนี้ครับเชิญแล้วครับ
ครับ อันนี้ก็เดี๋ยว จากที่ฟังปัญหามันอยู่เรื่องของความเข้าใจกันนะครับภายในครอบครัวถ้าได้
ครับ
มีคนกลางมีเจ้าหน้าที่ได้ไปคุยกัน ได้มีโอกาสได้คุยกับแม่ของเด็กนะครับก็คิดว่าน่าจะมีทางออกครับ แล้วก็ได้
ครับ
ตรงๆเลยค่ะฉันไปหามาหมดแล้วฉันไป
ประเมิน
แม้กระทั่งที่โรงเรียนที่อาจารย์พระอาจารย์ที่ทำศพให้ลูกชายท่านก็มีปัญญาไม่มีปัญญา
คุณย่าบุตรดีย่าครับย่าฟังก่อนนะย่านะย่าฟังก่อนนะไอ้ที่ทำอะไรมาไม่สำเร็จในตอนนี้จะสำเร็จก็ตอนนี้แหละย่าฟังนะครับย่า
ค่ะค่ะ
เชิญครับท่านครับ
ครับครับเดี๋ยวก็พอเจ้าหน้าที่ไปก็ คิดว่าจะได้ดูทั้งสภาพปัญหาและก็ข้อเท็จจริง แล้วก็เรื่องของการเลี้ยงดูเด็กว่ามีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรซึ่ง
ครับ
ผมว่าถ้าเจ้าหน้าที่ได้ที่เขาเป็นพนักงานคุ้มครองเด็กโดยตรงนะครับเพราะว่าเขาจะให้คำตอบกับทั้งคุณย่าได้ด้วยแล้วก็จะคุยกันกับว่าภายใต้เงื่อนไขที่แม่ดูแลในลักษณะแบบนี้จะต้องทำอย่างไรนะครับอันนี้ก็ ผมว่าจะเป็นทางออกที่ดีครับ
ครับคุณย่าบุตรดี
ค่ะ
ผมสรุปอย่างนี้นะเรื่องของคุณย่านะถ้าฟังที่ผมฟังย่าเล่าให้ฟังผมเข้าใจย่าทั้งหมดและเมื่อกี้ผมก็ได้หลักประกันว่าย่าสามารถเลี้ยงหลานได้ทั้ง5 คนนี่ผมสบายใจเลยแต่ปัญหาติดขัดอยู่ที่ตัวแม่อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นติดขัดที่แม่เขา
ทีนี้ปัญหาของตัวแม่เนี่ย ปัญหาของตัวแม่เขาเนี่ยแม่เขาเป็นแม่โดยชอบโดยกฎหมายมีอำนาจปกครองแต่ว่าถ้าดูสภาพที่เด็กอยู่เนี่ยไปเช่าห้องอยู่แล้วก็แม่ก็เอาใครมานอนก็ไม่รู้แล้วลูกก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมที่ท่านผอ.อุเทนพูดเนี่ยไอ้นี้แหละจะต้องใช้อำนาจรัฐเนี่ยตามกฎหมายที่ให้อำนาจเจ้าพนักงานเนี่ยนะครับที่จะไปดูตรงนี้จัดการตรงนี้ได้จะถอนอำนาจปกครองแม่ได้หรือไม่ได้เนี่ย
ใช่ แล้วอย่างนี้เขาจะไม่ลงที่หลานเหรอคะ
อะไรนะ
ขอโทษนะคะอย่างนี้เขาจะไม่ลงที่หลานเหรอคะเพราะว่าจะประจำเวลาขนาดฉันไปเยี่ยมเขาไปหาเขาอย่างเงี้ยถ้าเจอกลับมาหลานก็จะบอกว่าจะต้องโดนเพราะว่าถ้าเกิดฉันให้ตังค์ก็โอเค
ย่าบุตรดีย่าครับถ้าลงที่หลานเนี่ยแหละยิ่งจะต้องได้ถูกถอนอำนาจปกครองนะครับย่าถึงตอนนั้นแหละให้กฎหมายเขาจัดการเถอะครับคุณย่าครับถ้าแม่ไม่สามารถหนึ่งเลี้ยงดูลูกได้ไหม สองสภาพที่เลี้ยงดูเป็นยังไง นะครับเพราะงั้นเขาดูสองข้อนี้อย่างน้อยดูเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะจัดการยังไงย่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวขอให้ทางพม.เข้าไปดูตรงนี้ก่อนนะคุณย่านะ
ค่ะแล้วนี้เราจะรู้ได้ตอนไหนคะยัน
ตอนไหนแล้วก็ตอนนี้เลยวันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะไปพบคุณย่าแล้วก็ไปดูเรื่องนี้นะครับไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้กฎหมายกำหนดครับตามทำตามกฎหมายครับเขาไม่ทำ
มันนะ แล้วน่าสงสารมากค่ะเพราะว่าหลานมาเล่าให้ฟังแล้วฉันก็แบบบางทีฉันก็อดไม่ได้ที่จะสงสารลูก
เขาไม่ยินยอม ฮะ อืม
ซึ่งเขาเหมือนกับลูกแฟนเขาที่ตายแล้วเนี่ยลูกหลานสาวบอกเวลาเขาพาผู้ชายเข้ามาก็ต้องเอาไปซ่อนแล้วลูกเราพอเวลาเขาก็จะพูดกับพ่อเขาบอกว่าป้านี่น่าสงสารเนาะขนาดตายไปแล้วยังต้องหลบต้องซ่อนอะไรอย่างเงี้ยลูกสาวหลานสาวเขาเป็นคนเล่าให้ฟังอ่ะ
อืม อืมแล้วเด็กโตแล้วเขาก็มี
ฉันก็แบบ ใช่
อืม
ความรับรู้รู้ดีรู้ถูกรู้ผิดแล้วนะ
คนโต 17 แล้วอะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เอาคุณย่า
อืม
ซึ่ง
ครับผมสรุปจบนะต้องเปลี่ยนเรื่องแล้วนะท่านผอ.อุเทนนะครับช่วยด่วน
ค่ะค่ะ
ครับ
เลยเนาะรายนี้นะท่านนะ
ครับ ครับครับโทษนะครับจังหวัดไหนนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะดู
อยู่ตลิ่งชันนะครับตลิ่งชันกทมครับ
โอเคครับครับครับ
แต่ย่าไม่อยู่ตลิ่งชันนะคะย่าอยู่พระปิ่นสามค่ะ
เอาเถอะเดี๋ยวเราส่งรายละเอียดให้ท่านผอ.อุเทนแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ลงไปพบด่วนเลยนะคุณย่านะ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ครับ
ครับครับ
มากๆเลยค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะฝากท่านผอ.ด้วยนะท่านนะฟังดูก็ย่าก็ร้อนใจหลานก็เด็กก็กำลังเรียนหนังสืออันนี้ถือเป็นลูกกำพร้าจากโควิดได้ไหมท่าน
ครับครับ ครับ ครับ ครับได้ครับอันนี้มีสิทธิ์ก็เรียกว่าถ้าเป็น กำพร้าจากโควิดเดี๋ยวจะมีสิทธิ์เรื่องของ แม้กระทั่งว่าเรื่องอื่นๆที่นอกเหนือจากในรายละเอียดที่ปกติที่ช่วยอยู่เดี๋ยวผมจะประสานถ้าเขาเป็นเด็กที่
อืม
พ่อแม่เสียชีวิตจากโควิดนะครับเดี๋ยวก็จะมีในการช่วยเหลือในรายละเอียดนั้นเดี๋ยวขอไปดูข้อเท็จจริงอย่างที่ว่านี้ก่อนครับ
ครับจริงๆนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงรับเด็กลูกกำพร้าไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
ค่ะ อืม
นะครับที่พระองค์ท่าน
ครับ
ดูแลลูกหลานคนที่กำลังทุกข์ยากนะฝากท่านอุเทนและคืบหน้าตามกันพรุ่งนี้นะท่านนะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
คุณย่าด้วยนะคุณย่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ